วันที่ 3 สิงหาคม 2565 ครส.ประชุมครั้งที่ 14/2565 เพื่อวินิจฉัยชี้ขาดคำร้องเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรมตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พ.ศ. 2518 จำนวน 2 กรณี กรณีแรกลูกจ้างยื่นคำร้องว่านายจ้างเลิกจ้างเป็นการกระทำอันไม่เป็นธรรม ครส.เห็นว่าการเลิกจ้างมีสาเหตุจากการที่ลูกจ้างทำคำฟ้องต่อศาลแรงงาน เป็นสมาชิกสหภาพแรงงานและกรรมการสหภาพแรงงาน และเป็นการเลิกจ้างในระหว่างข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างมีผลใช้บังคับ เป็นการกระทำอันไม่เป็นธรรมตามมาตรา 121 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 และมาตรา 123 จึงมีคำสั่งให้นายจ้างรับลูกจ้างกลับเข้าทำงานและจ่ายค่าเสียหายเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้ายนับแต่วันเลิกจ้างจนถึงวันรับกลับเข้าทำงาน ส่วนกรณีที่ 2 ลูกจ้างยื่นคำร้องว่านายจ้างเลิกจ้างเป็นการกระทำอันไม่เป็นธรรม ครส.เห็นว่าการเลิกจ้างมีสาเหตุจากนายจ้างประสบปัญหาการดำเนินธุรกิจขาดทุนต่อเนื่องจำต้องปรับปรุงโครงสร้างโดยลดอัตรากำลังคนให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจมิได้มีสาเหตุตามคำร้องกล่าวหาจึงมีคำสั่งยกคำร้องของลูกจ้างนอกจากนี้ครส.ได้พิจารณารับข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ตามมาตรา 23 จำนวน 1 กรณี และมาตรา 25 จำนวน 1 กรณีเข้าสู่การชี้ขาดของครส.ต่อไป นายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์ประธานครส.มีข้อสังเกตจากการประชุมมาให้คำแนะนำแก่นายจ้างและลูกจ้างว่า
วันนี้จะเป็นการพูดถึงเรื่องการประชุมใหญ่ของสหภาพแรงงานนะครับ การประชุมใหญ่ของสหภาพแรงงานนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็มีผลต่อการ กระทำหรือสิ่งที่ได้รับสิทธิต่างๆ ที่จะได้รับการคุ้มครองตามมาด้วยนะครับ ถ้าหากว่าการประชุมใหญ่นั้นไม่ชอบนะครับ สิทธิที่จะได้รับนั้นก็อาจจะหมดไปนะครับ อย่างเช่น การประชุมใหญ่เพื่อแจ้งข้อเรียกร้องนะครับ ถ้าหากการประชุมใหญ่นั้นไม่ครบองค์ประชุมก็ดี การลงมติไม่ชอบด้วยก็ดีนะครับ เรื่องของการแจ้งข้อเรียกร้องก็จะไม่ชอบ แล้วก็ไม่ได้รับการคุ้มครองตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่า ควรจะต้องทำการประชุมนั้นให้มีความชอบธรรม นะฮะและการที่จะทำให้ชอบธรรมได้นั้นก็เริ่มตั้งแต่ องค์ประชุมนะครับว่าครบไหมตามระเบียบข้อบังคับนะครับ คือจำนวนของผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ แล้วก็2นะครับมติในที่ประชุมนั้น ระหว่างที่ลงมติในที่ประชุมนั้นนะครับ มี จำนวนผู้ลงมตินั้นฮะเป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับของสหภาพหรือเปล่า แล้วก็3นะครับข้อสำคัญก็คือเรื่องของรายงานการประชุมนะครับ เมื่อท่านทำรายงานการประชุมนั้น ท่านก็ควรจะต้องจัดเก็บให้ดีนะครับ โดยมีข้อสังเกตอันหนึ่งที่จะเป็นผลประโยชน์นะครับ ก็คือเรื่องระหว่างการประชุมนั้น ท่านควรจะต้องมีเรื่องของรูปถ่ายนะครับ ประกอบเป็นหลักฐานนะฮะถ้าเกิดมีการ คัดค้านขึ้นมานะครับ ท่านก็สามารถใช้พวกรูปถ่ายพวกนี้มายืนยันได้นะครับว่า จำนวนองค์ประชุมนั้นเป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับนะครับ อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับยังก็ฝาก สหภาพแรงงานคำนึงถึงกฎระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมให้ดีนะครับ
คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ให้ความเป็นธรรมและเสมอภาคกัน เพื่อความสงบสุขในสังคมแรงงาน